Hey what's up guys สหายเธอรัว วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำจาจังราเมง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ฉีกซองนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุง เนาะแล้วก็มีน้ำมันอ่าเหมือนมาม่าทั่วไป แล้วเราก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เป็นจาจังราเมงแบบแห้งนะครับ ก็ ระหว่างที่ต้มเราก็จะใส่ ผักอบแห้ง หมูอบแห้งอะไรของเขาอะครับ เพื่อให้มันพอง แล้วก็ รอให้เส้นเหนียวนุ่มพอดี ผมเองก็จะเอาผงปรุงรสของเขานะครับ แล้วก็ใส่กับน้ำร้อนเข้าไปสักสามช้อน แล้วก็คนๆๆเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็เทน้ำทิ้งนะครับ แล้วเอาเส้นมา <laughs> เส้นเหนียวนุ่มเด้งดึงดัง แล้วผมก็จะใส่ท็อปปิ้งเข้าไปเล็กน้อย นั่นก็คือไข่ต้ม หลังจากนั้นเราก็จะราดน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็น จาจังราเมงที่น่ากินของผม แต่ถ้ามีต้นหอมญี่ปุ่นนะโรยสีเขียวตัดเล็กน้อยนะ ท่าทางจะน่ากินน่าดู เออเว้ย